โอเคเอานะครับเสียงของกราพัวผม Newzkung เกม Yandere Simulator นะครับผม วันนี้ขอเริ่มที่หน้าเว็บไซต์ yanderedev.wordpress.com ก่อนนะผมที่จะพูดถึงโพสต์ล่าสุดที่คนสร้างเกมเขาโพสต์มา เรื่อง The Last Build of Yandere Simulator that only contain one rival นะครับผม ซึ่งตั้งแต่ตามความหมายก็แปลว่าศัตรูใจในเกมที่อัปเดตรอบนี้คือแค่คนเดียวคือแค่โอสนานะผมจะเป็นอัปเดตสุดท้ายที่เราได้เจอนะผมและไม่ใช่แค่นั้นเขายังบอกว่าอัปเดตต่อไปนั้นจะมีศัตรูใจ 10 คนนะครับผมนั่นเองแปลว่าในอัปเดตหน้าที่เราจะได้เจอกันอ่ะจะมีศัตรูใจครบทุกคนนะผม10 คน ตั้งแต่โอซานะ amai ไปเรื่อยๆคริสนะแล้วก็ไปถึงตัวสุดท้ายก็คือเมกามิเซโกะนั่นเองนะครับผมซึ่งมาส่วนตัวผมคิดว่าคงไม่ใช่ gameplay ทั้งหมด 10 สัปดาห์เต็มๆนะผมแต่ว่าเป็นการใส่ตัวละคร 10 ตัวเข้าไปเพื่อการทำบางอย่างนะผมซึ่งไม่ชัวร์พอดกันแน่นะผมแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นโหมดที่ใช้แบบ custom mode เอาตัวละครใส่ไปได้เองนะผมหรือว่าเป็น endless mode ที่เล่นได้เรื่อยๆไม่ใช่ด้วยนะผม generate ศัตรูหัวใจโผล่มาให้เล่นฟรีๆก็ไม่ใช่นะผมเป็นความลับก่อนนะผมตอนนี้คือไม่บอกว่าไอ้10ตัวละครตัวใจที่ใส่เข้ามาในเกมในอัปเดตหน้าจะเป็นไงกันแน่นะผมเขาบอกว่าจะรอไม่ให้ spoil จะได้เซอร์ไพรส์ทีเดียวนั่นเองด้วยก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะผมส่วนเรื่องเวลาที่เราจะคาดการณ์ในอัปเดตหน้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นภายใน 1 2 หรือ 3 เดือนนะผมหรือมากกว่านั้นด้วยก็ยังประเมินค่าไม่ได้ประเมินเวลาไม่ได้แปลว่าช่วงหลังจากนี้ในวันที่ผมอัพคลิปนี้ไปนะผมอย่างน้อยน่าจะเกิน 1 เดือนแน่ๆแล้วผมคิดว่าอาจจะเกิน 2 ด้วยก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันเองแล้วกันนะว่าตัวใจ10 คนที่เขาจะเซอร์ไพรส์ในตรงอัปเดตถัดไปอ่ะจะเมื่อไหร่แล้วก็จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะผมในส่วนที่เหลือก็เป็นรายละเอียดทั่วไปที่เกี่ยวกับเรื่อง support ไอ้ปลาทองหรือว่า donate หรือว่าดูอัปเดตว่าจะมีความคืบหน้าอะไรบ้างซึ่งไม่ค่อยมีอะไรมากผมก็จะข้ามไปแล้วกันนะผมที่มีวันนี้อย่างหนึ่งเพิ่มเติมคือระบบใหม่ของเกมคือระบบ crafting นะครับผมป่ะเดี๋ยวผมจะไปเล่นอัปเดตล่าสุดดูไอ้ระบบใหม่กันเลยแล้วกันนะครับผมมา โอ้ย <laughs> ไปเริ่มมาผมโอ้ได้หน้าจอ Revision C ซึ่งมันสภาพมันแย่มัน <laughs> dark เฉยเลยอันนี้ผมเพิ่งเข้าเกมใหม่ครั้งแรกนะผมมัน dark เลยวะ โอ้แล้วโอเค sound ตอนที่บรรยากาศ dark ก็น่ากลัวนะ <laughs> มันดูแบบยืดๆยาวๆมันตึงดึงดึงดึง ฟังนานๆแล้วหลอนโอเคเอาว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นเพราะ save นี้ที่เราเล่นครั้งแล้วเนาะมันเลือดสาดไปหน่อยนะโอเค อ่ะเอาว่าอ่ะมา reset save ใหม่แล้วก็เริ่มกันใหม่นะผม โอเคมาเริ่มเลยวิ่งมุ่งหน้าไปเลยแล้วกันผมไม่เสียเวลาเลี้ยวขวาไปชั้น2นะผมจะอยู่ตรงบริเวณห้องเวิร์กช็อปนะครับผมเป็นห้องที่เราเขาแล้วไม่ได้เข้ามาดูว่าอัปเดตเขาแล้วหรือยังนะผมตรงข้างๆห้องวิทยาศาสตร์ห้องเอที่หรูหราเนี่ยผมแบบที่อัปเดตเขาแล้วผมมา review ไปคร่าวๆเดินเดินดูนิดหน่อยนะผมห้องนี้นะโอเคเวิร์กช็อปนะผมมี อันนี้โอ้ไม่เคยเห็นนะผมไม่มาตรงนี้นะผมด้วย มีพวกไอ้ตำแหน่งก็เลยขนาดความสูงไอ้วิเคราะห์เรื่องปริมาตรนะผมก็ว่าไป มีตู้แล้วก็พวกไอ้โต๊ะไว้สำหรับเหมือนตัดไม้ใช่ไหมหรือบีบบางอย่างผมจำไม่ค่อยได้ผมไม่ค่อยใช้ในโรงเรียนผมนะโอเค ตรงนี้ไงจะเป็นที่ใหม่นะโอเค workbench นะผม โต๊ะ craft นั่นเองแล้วก็มีตะปูด้วยโอเคนี่คือของใหม่แน่ๆนะผมเป็นตะปูสีเขียวนะผมโอเค กล่องโอเคเนี่ย hot galvanized block นะโอเคตะปู 6D 2 นิ้วก็ว่าไปมีรูปค้อนด้วยนั่นเองนะผม อ๋อน่าสนใจเขาบอกว่าระบบนี้เป็นตัวที่ทำมาเพื่อที่จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแทนอินโฟจังนะผมกรณีอินโฟจังจะเป็นตัวแบบว่าหาแต้ม drop ไอของก็น่าสนใจอยู่แต่ว่ากรณีอันนี้จะเป็นการสร้างของขึ้นมาเองอาจจะมีของซ้ำด้วยหรือว่าของที่ ใหม่ไม่เหมือนใครที่เราสร้างได้แยกจากตรงนี้ไปนั่นเองก็ว่าไปนะผมด้วย ซึ่งก็เดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะผมในตัวนี้โอเคนี่ไงจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 อย่างนะโอเคโอเคสุดต้องหาของก่อนนะผมแล้วมาดูว่าเรา craft อะไรได้บ้างจากตอนที่เรามีของนั่นเองนะผมเช่นตะปูนะอะตะปูหยิบมาแล้วก็ workbench นี่ไงจะเป็นเมนูใหม่ขึ้นมาเป็น craft nail นะโอเคอ่ะลองก็ได้มา nail นะโอเคนี่ไง วาง nail อ๋อ เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อแค่ select เหรอ อ๋อเรายัง craft ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อแต่วางบนโต๊ะได้แต่เรายังสร้างของไม่ได้อาจต้องการของแบบว่ารวมๆกันทั้งหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอเค ระบบครับผมไม่ค่อยชัวร์มันเป็นไงกันแน่นะผมด้วยโอเคเดี๋ยวผมหาดูก่อนนะว่าตรงไหนมีจุดแล้วก็อาจจะตัดไปช่วงที่เจอเลยแล้วกันอุ้ยนี่เจอแล้วโอเคโอเคโอเค Hairpin นะโอเคกิ๊บติดผมนั่นเองนะครับผมก็ตามนี้มีหลายอันด้วยกันนะโดหมดเลยนะผมมาหมดโอเค แล้วก็แหลกพอสมควรเลย <laughs> เกมนี้เป็นเกมที่ผมอุ้ยนะอ๋อนี่ก็มีเหรอ โอเค อ๋อนี่เป็นแท่งไม้โอเคแท่งไอติมนะผมแท่งไอติมเสี่ยงทายกินหมดแล้วก็มาใส่ตรงนี้ไว้ <laughs> เก็บไว้นะโอเคเป็นเคาน์เตอร์งอกเพิ่มอันนึงนะผมมุมห้อง ตำแหน่งก็คือเคาน์เตอร์จะเล็กลงกว่าเดิมเลยนะโอเคตัดเคาน์เตอร์ไปส่วนหนึ่งแล้วก็ตัดไอ้นี้มาใส่เพิ่มตำแหน่งเปลี่ยนใหม่นิดนึงด้วยนะผม เราเจอ3อย่างแล้วเนาะเจอตะปูเจอไอ้ที่ กิ๊บติดผมแล้วแล้วก็เจอ ตัวไม้ไอติมแล้วนั่นเองนะผมรู้สึกจะมีผ้าพันแผลในห้องนี้นะผมจำได้เขาบอกมานี่ไงผ้าพันแผล bandage นั่นเองนะผมเป็นแบบว่าตามนี้ <laughs> น่ารักน่าชังขาวๆกลมๆม้วนๆนะผมโอเคผมยังไม่ไปเลื่อนดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะโอเคบอลลูนอยู่ไหนได้วะบอลลูนที่นี่จะมีปะวะที่นี่ไม่น่ามีเนาะ ที่ผมได้ยินมาคือบอลลูนเขาบอกว่าอยู่ในพื้นที่ข้างนอกโรงเรียนนะผมที่ทราบแค่นั้นแหละนะผมแต่ไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนกันแน่ที่น่าจะอยู่ก็ ไม่น่าเป็นตรงแถวนี้ให้ทายน่าจะเป็นข้างหลังโรงเรียนปะมันดูเหมาะกว่านะผมไม่ก็ ตรงไหนวะโอเคเนี่ยนะนี่ไงโอเคบอลลูนอยู่ข้างหลังนะผมตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นไอ้บอลลูนกลมๆอันนี้ยังไม่เป่านะโอเคเนี่ยเป็นนะ น่ารักเชียร์ขอก้มหมดนะโอเคดูใกล้ๆหน่อม ตัวสองเขียนว่าอะไรเดี๋ยวดูซิอึ๊บนี่bag of balloon โอเคถุงใส่บอลลูนนะผม บอลลูน30อันในถุงแล้วก็มีคำเตือนในมากมายนะอ่านยากนิดนึงก็ไม่อ่านแล้วกันนะโอเคก็คือตอนนี้โอ้โหยันจังเอาหน้าเข้าซุกบอลลูนเต็มที่นะโอเคมาดูว่า กฎนี้จะมีนี่ไงขึ้นมาบอลลูนก็วางไว้โอเคแล้วก็อ๋อพอเราวางไว้ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เขาได้จะขึ้นอันต่อไปเนาะอันนี้ไม่ได้โอเคผ้าพันแผลเนี่ยกับผ้าพันแผลกับไม้ลงกันได้นะโอเค แต่แล้วไงแล้วมีวิธีคราฟปะไม่มีเหรอเนี่ยอ๋อผมก็ใจผิดโอเคมันบอกว่าของที่คราฟได้ตอนนี้มี5อย่างแต่หมายถึงว่าของพื้นฐานนั้นเนี่ย11อย่างที่เราต้องหาโอเคในเกมนะผมที่ผมยังขาดก็มีแอมโมเนียมโอเคหาก่อนนะไม้เบสบอลอ๋อไม้เบสบอลก็เป็นของไว้คราฟเนี่ยโอเค แล้วก็กระดาษแล้วก็ paper clip popsicle stick ก็คือไอ้น่าจะแท่งเมื่อกี้เนาะไอ้แท่งไอติมน่าจะใช่นะผมเศษแก้วแล้วก็Silver fulminate นี่คืออะไรไม่แน่ใจนะโอเคเดี๋ยวลองไปหาดูในเกมแล้วกันนะโอเคสุดคือต้องหา6อย่างนะผมให้ครบแล้วก็คราฟเป็นของได้5อย่างโอเคโอเคโอเคงั้น โอเคงั้นก็น่าจะอยู่นี่ปะนี่ไงแอมโมเนียมอยู่นี่โอ้โหข้างๆเลยอ๋อ โอเคเซฟกระตั้มนะโอเคง่ายๆก็เป็นสารเคมีแหละนะผมโอเคมาเก็บไว้ ตรงนี้โอเคนี่ไงก็มีไอ้ข้างๆนะผมด้วยโหอยู่ใกล้ๆกัน Silver Fulminate นั่นเป็นสารตั้งต้นทำสิ่งอย่างที่น่าสนใจในนะผมด้วย <laughs> อีก2อย่างแล้วตอนนี้เป็น7แล้วนะผมก็เหลือ4อย่างเนาะ ผมมั่นใจว่ากระดาษนั้นอยู่ในห้องพักครูนะโอเคให้ผมเดาไม่ก็ห้องเรียนอาจจะมีแต่ห้องเรียนน่าจะค้ากันเกินไปผมว่าผมเนี่ยได้ปะไม่ได้นะโอเคเชื่อว่าอยู่ห้องพักครูอันหนึ่งแหละนะผมเดี๋ยวผมไปตรงจุดที่ค่อนข้างเดาว่าน่าใช่ก่อนแล้วกันนะผม ไม่ก็ตรงด้านหน้าเนี่ยก็มีกระดาษเยอะเลยแต่ไม่มีนะโอเคมีเปล่าห้องพักครูนี่ไง paper clip โอเคโอเคเดี๋ยวนะ อาจารย์อยู่เต็มเลย นี่กระดาษปะนี่กระดาษโอเคโอเคเก็บได้ปะวะ เก็บโดนด่าไหมเนี่ยขอกระดาษหน่อยนะครับปึ๊บโอเคไม่เป็นไรนี่ไงโดกระดาษจากตรงไอ้ตรงนี้ไปเลยนะผมได้แล้วก็ paper clip เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะโอเคนี่โอ้โห ตัวนี้กระดาษแบบหรูหราไฮโซมากโอเค อ่ะเก็บหน่อยนะครับเห็นปะไม่โอเคเห็นอยู่มั้ง <laughs> ได้9แล้วนี้นะโอเคตอนนี้2อย่างคือไม้เบสบอลกับเศษแก้วนะโอเคผมว่าไม้เบสบอลเป็นตัวทำไอตัวตั้งต้นไว้สำหรับไอทำไอไม้เบสบอลแบบไว้ตีแรงๆอ่ะที่มีหนามๆลวดๆผมว่าน่าใช่นะผมด้วยผมเดาว่าน่าชัวร์นี่แหละเหลือกระจกนะผมที่เราไม่รู้ตำแหน่งที่น่าจะเป็นไปได้นี่โอเคเนี่ย <laughs> ว่าแล้วว่าใช่ชัวร์ๆมันดูเดาจุดที่น่าจะเป็นจุดตกของมันได้นะโอเคถ้าก็ไม้แบตนะโอเคเบสบอลแบตน่าจะอยู่ใน ไอตรง โรงยิมเนาะที่เราเคยหยิบมาแล้วแต่เรื่องของหยิบบอกว่าเป็นของถือเลยนะผมนี่ไงใช่ไหมเนี่ยซึ่งเราต้องระวังไม่ให้คนเห็นตอนที่เราถือไปด้วยนะผม โอเค visible arm อาจจะอย่างมากก็เกิดไม่เจอไอ้คนที่เป็นพระเนี่ยน่าจะไหวนะผมจะผ่านไปได้ก็คือตกใจนิดหน่อยไม่เป็นไรคิดว่านะโอเคแล้วผมคงทำการ save ไว้ก่อนเพื่อที่จะเผื่อเราอันไหนครับซ้ำได้เนี่ยอาจจะโหลด save ใหม่เพื่อลองครับดูนั่นเองนะครับผมด้วยโอเคเรียบร้อยมาถือไม้เบสบอลปั๊บแล้วไปตำแหน่ง workbench นะผมนี่ไงครบทุกอย่างนะผมเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวลองดูอะไรตั้งแต่ไอ้บนด้านล่างนะโอเคอมโมเนียมก็จะเข้ากับบอลลูนได้โอเคแล้วก็นี่มี combine นะผมขึ้นมาโอเคเดี๋ยวดูซิ bandage จะเข้ากับ glass shard แล้วก็ wooden stick ได้นะผมโอเค เป็นอย่างที่2นะผม hairpin จะ craft กับ paper clip ได้อย่างที่3โอเคแล้วก็ nail กับ baseball bat นะโอเคนั่นไงชัดเจนนะผมรู้เลยว่าอะไรกันแน่อย่างที่4นะผมสุดท้าย paper กับ silver fulminate นะโอเค5อย่างตามนี้นะผมกันมาวิเคราะห์ว่าทำอะไรได้บ้างนะกันนะผมอย่างแรกแอมโมเนียมกับบอลลูนก็คือทำบอลลูนที่น่าจะว่าส่งเสียงเปลี่ยนเสียงได้ละ <laughs> ไม่รู้ว่ะโอเคอ๋อทำ stink bomb นะโอเค5อันเป็นแล้วอ๋อระเบิดตดอ๋อแอมโมเนียมคือแบบทำเป็นกลิ่นส่งกลิ่นเนาะโอเคไม่ใช่ไอ้นั่นฮีเลียมโอเคนั่นแหละนะโอ้ยดูดีไซน์น่าสนใจโอเคนี่ไงเป็นสีเขียวๆก้อนกลมๆ ซึ่งก็คือเนี่ย stink bomb เป็นก้อนๆนะผม โอเคเรารู้ที่ใช้งานนี้นะเนาะก็ อ๋อไว้โอเคนี่ไว้ปานะโอเคไว้ปานะผมไม่ใช่อันที่แบบกดในเมนู ABC นะวันนี้ของที่ เหมือนกับกรณีที่เราเอ้ากดผิดนะผมกดผิดกด warp เฉย <laughs> sorry มันเป็นปุ่ม escape enter นะโอเคมันผมมือลั่น อุ้ยตัวไปตำแหน่งนี้มีของใหม่ได้มีกล่องตั้งนะผมเพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรวะผมว่าจะกด enter แล้วก็เนี่ยเลื่อนไปดูไอ้ favor แต่ไปโดนปุ่มไอ้ slash พอดีข้างๆนะผมก็คือว่าแกลูกโป่งที่เราเก็บได้จากในโรงยิมอ่ะกับไอ้ตรง ไอ้ไก่สสารเมื่อกี้นะผมที่เราหาได้ในห้องข้างๆเนี่ยก็เก็บได้ทำ stink bomb เองได้โดยที่ไม่ต้องไปแลก info point นะผมคือเป็นทางเลือกเพิ่มเติมไม่ก็ทางเลือกที่แบบเพิ่มเสริม กว่าเดิมให้ได้ของดีกว่าเดิมนั่นเองนะผมด้วยนะอันนี้อย่างแรกนะผมซึ่งผมก็ไม่มีเวลาอาจจะมาลอง ฮะศพคนเดี๋ยวผมไม่ได้ฆ่าใครเลยเอาโอซาตายทำไมเดี๋ยวโอซาเป็นไรวะ แต่ได้ผม mistake ที่ผมกดคือslash enter ใช่ไหม slash enter มันคืออะไรวะมันคือ summon โอซานะมาให้โดนยาพิษใช่ไหมน่าใช่นะผมนี่ไอโอซานะกินข้าวแล้วตาย ไม่ตั้งใจขอโทษทีแล้วเวลาโอ้ my god อันนี้ไหนกันไหนนั่นแหละเดี๋ยวลองโหลด save พอดีนะผม <laughs> ดูว่าโหลด save มันจะใช้กันได้ดีไหมนะผมแบบว่า โอซานะจะกลับมาไหมแล้วก็ของตัวอะไรเมื่อกี้เก็บได้ทั้งหมด11ชิ้นน่ะมันจะกลับมาให้เราคราฟใหม่ไหมแล้วกันนะผมด้วยอ่ะทำเสริมไป ไหนดูซิว่าเนี่ยไม้เบสบอลกลับมาที่เน็ตอ้าว ไม่เนวเนี่ยไม่นะโอเคสมมติของที่เราเก็บด้านเนี้ย spawn กลับมาได้แล้วเราโหลด save ด้วยนะผมถ้าเกิดว่าเรากลับไปตรงห้องนี้ก็ยังอยู่นะโอเคอ่ะสมมติว่าอย่างนี้ก็ได้ลองดูถ้าสมมติเราจะ craft ไอตัว อันนี้นะผมครับตัวอันแรกใหม่นะโอเคสองอย่างเนี้ยแล้วกด combine ของจะหายนะโอเคตอนที่เรารับมาเนาะเนี่ยเป็น stink bomb ข้างล่างนะแทน เราเก็บใหม่ดูดิจะเกิดอะไรขึ้นนะโอเคเก็บอันเนี้ยใช่ไหมตัวแอมโมเนียมแล้วก็ silver ใหม่เผื่อมี2อันนะ silver ตัวนี้มี2อันนะในตัวเราด้วยนะผมเดี๋ยวดูว่าจะหายไปไหมนะผมตอนนี้เนี่ยแอมโมเนียมกลับมาใหม่เรา craft ใหม่ได้นะโอเคถ้าเกิดเราไปเอาบอลลูนใหม่ก็ craft เป็น2อัน2อันปั๊มได้เรื่อยๆนะผมในกรณีโหลด save ยังไม่แก้ไขในอนาคตได้นะผมด้วย <laughs> นะโอเคเดี๋ยวค่อยทำนะครับผมต่อไป bandage ผสมกับ glass shard แล้วก็ wooden stick นะผมเป็นไม้ที่มีกระจกเศษกระจกกับผ้าพันพันรวมๆกันนะผมเป็นฮะ อ๋อพันเป็นมีดทำเอง makeshift knife นะโอเคจัดไปโห นี่เห็นไหมติมข้างล่างเห็นไหมแล้วก็เศษกระจกนี่คือแบบ โคตรพอดีเป็นรูปแบบกิ่งไม้รูปแบบใบมีดอะ ฮารุฮารามาโอเค สุดทำโอ้เนี่ยเดี๋ยวมีดลอยได้ปะ มีดมัน อันนี้คือมีดโอเคมีดพลังงานสูงเนอะอันนี้เขาเรียกมีดอะไรวะมีดเน้นปะมีด <laughs> พลังงานอะที่แบบว่า มันมีพลังงานออกมาสีสันสวยๆอะ อ๋อสมมติคือมันเอาอันที่เป็นเศษแก้วที่ยาวๆเนาะแล้วซ้อนกันหลายๆอันนั่นเองเนาะผมเป็นแบบว่ารวมกันเป็นไม้ไอติมที่ดูดีนะโอเคผมต้องปล่อยมันลอยไปก่อนแล้วกันนะมันดูดีนะโอเค ต่อไปมาทำตัว hairpin กับ paperclip นะโอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะ paperclip นี่คือนี่เหรอเป็นขวดเดี๋ยวนะเอ๊ะ silver คือ ของ <laughs> เอ๊ะนะ paper เอ๊ะชื่อมันสับกันหรือว่าไงวะมันต้อง hairpin กับไอ้นี่ปะขวดซัลเฟอร์ไอ้นี่แหละ silver fulminate ใช่ไหมผมว่าน่าใช้มากกว่านะผมเพราะว่ามันตามหลักการมันอันนี้มันก็เป็นเนี่ยมันเข้ากันดีนะผมถูกแล้วแต่มันชื่อมันสับกันผมคิดว่านะเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์กันนะผมผลลัพธ์คือได้อ๋อ lockpick โอเคสูตรคือเนี้ยมันเป็นนี่ไง hairpin กับ paperclip อยู่แล้วนะผมมันไม่ใช่เป็น silver สุดคือไอของที่มันขึ้นมาตอนเนี้ยมันผิดนะนี่นะผมด้วย อ่ะโอเคเรา ครับ lockpick ขึ้นโอ้นี่ไง ข้างล่างจะเป็นปิ่นมาผมเนาะข้างบนเป็น <laughs> ดีไซน์โคตรทำเทพมากนะผมไอ้ที่หนีกระดาษที่แบบบิดเป็นลูกกุญแจได้นะโอเคแจมครับของไม่อยู่ในตรงนี้นะผมแปลว่าน่าจะไว้ไขห้องบางห้องได้เลยตอนนี้นะผมนั่นเองนะแต่ผมไม่รู้ว่าห้องไหนล็อกบ้างที่ใช้งานได้เนี่ยประเด็นนี่คือประเด็นนะผม อ่ะต่อไปมีตะปู อ้าวไปนะโอเคอ๋อลืมไปเราต้องถือนี่ไม่เป็นบอลนะผม <laughs> ก็ลืมไปว่าเป็นนี้นะผมอาวุธใหม่ของเราโอเค baseball bat กับ nail นะโอเคลงก็จะได้เป็นเนี่ย spike baseball bat นะผมอัปเกรดไม้เบสบอลให้โหมีตะปู เป็นแบบอาวุธกับของอันธพาลนั่นเองนะผมทำร้ายนี่คือตีแล้วแบบเจ็บหนักโอ้ยไกลหัวมาเลยทีเดียว คือได้มาอัปเดตจากของที่เลือดไม่ออกแต่เลือดออกทันทีนะผมซึ่งจริงๆผมไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรกันแน่นอนด้วยเพราะว่า มันแยกกับเดิมปะ <laughs> ปกติเราฆ่าได้นี่ได้ไงปกติฟาดเลยได้เลยมันก็ไม่เป็นไรไม่เลือดออกด้วยไงมันก็ฆ่าเนียนๆได้อันนี้ยิ่ง ยากกว่าเดิมในการฆ่านะผมว่า <laughs> แล้วก็สุดท้าย paper กับ silver นะโอเคซึ่งภาพตัวนี้เป็นตัวนี่กระดาษแทนที่ผิดนะผมนั่นเองนะอันนี้จะได้เป็นตัว แบบอ๋อแบงค์ snap นี่ไงเอากระดาษอ๋อใส่ตัว ระเบิดไปเนี่ยโอ้ ให้มันแปะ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 ออกมานะไอ้หนุ่ม โอเคเอาว่าเราจะมาอุ้ย เดี๋ยวนะอู้เดี๋ยวไม่นะโอเคมีก่อนนะเก็บมีก่อนโอเค ไม่รู้ไม่เห็นโอเคเขาน่าจะเห็นไอ้นี่หนุ่มผมทำการทิ้งบอมนะโอเคปาใส่เขานะโอเคปึ๊บอ้าวเดี๋ยวตกใจทำไม อะไรกันไม่รู้ไม่ใช่เราเนี่ยพูดแล้วตดแล้วมัน กลิ่นไม่ทันไป อะไรวะกำลังแบบ อะไร วะกำลังชื่นชม
It should be obvious why you're here.
อยู่ดีๆเลยโอเคเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเมื่อกี้ที่เราทำมันเก็บไปยังวะเฮ้ยไอ้นี่เอ้ย เอาเขาเมินเลยเอาฮัลโหล คุยไม่ได้อะเมินเฉยเก็บยังวะไม่น่าเก็บเมื่อกี้ไม่ได้ถืออะไรนะผมโอเคนี่ไงยังอยู่ที่เดิมนะผมคือมาตกใจอ่ะ ไม่นะ ของมันหยิบไม่ได้ละ อะไรเดี๋ยวถ่ายภาพนี่คือถ่ายภาพอาคิวปัชชิดอนนะคือตุ๊กตาน่ารักน่าชังนะผมของใครเนี่ยนี่คือมากิโกะจังนะโอเค มันถ่ายลงชั้นล่างเลยได้โอ้ดีครับดีโอเค เอางี้เดี๋ยวผมไปลองปาเขาเล่นมันเหมือนกับมันค้างสถานะมันหยิบของมัวไม่ชัวร์แต่ตอนนี้คือไม้แบตผมใช้ไม่ได้นะผมด้วย บั๊กแล้วเธอผิดปาใส่หน้าเธอเลยโอเคปึ๊บปิ้วปึ๊บโดนปะนี่ไงวิ่งหนีไปซะ อึ๊บหนีโอเคอ๋อมันเห็นละอ๋อ เราโดนเพราะว่าเราโดนไอ้ตัว
Let's see what the counselor has to say about this.
ผมเพราะถ้าผิดนึกว่าผมโดนไอ้ตัว อาวุธไม่ใช่นะผมโดนไอ้ตัวปลา งั้นส่งท้ายก็เดี๋ยวลองดูอาวุธใหม่นะผมเจาะ โอเคเห็นเฉย เอาคนเห็นเฉยเลยเห็นทำไมกันแน่ยังไม่เห็นเมื่อกี้ตอนเฉาะมัน แหลกอ่ะผมจะเฉาะให้มันเห็นไอ้อาวุธนี่ไงแล้วใช้งานอาวุธใหม่นะโอเคแต่ว่ามันตอนนี้เฉาะมันก็ค้างทีนึงอาวุธใหม่ก็คมดีนะโอเคใช้ได้เอามาดีเอาโอเคจะไฟกันใช่ปะเอ้ยลองดูตอนสู้นะผมไฟไม่มีแรงดีๆโอเคสู้ไม่ไหวเดี๋ยวไฟได้อึ๊บโอเคเนี่ยนี่คือพลังการใช้ การ์ดชาร์จผสมใบมีดเป็นใบมีดทำเองนะผมขึ้นมาอันนี้หลักการทำอาวุธเพิ่มเติมเฉยนะโอเคให้เราเผื่อใช้งานเพิ่มเติมได้แต่ว่าส่วนของฟังก์ชันนั้นไม่มีอะไรพิเศษกว่าเดิมนั่นเองนะผมด้วยโอเคผมโหลด save ไปทีนึงผมจะลองอยากใช้ไม้เบสบอลที่อัปเกรดใหม่นะผมละกันแต่อย่างอื่นไม่น่ามีเลยนะผมว่าที่เราลองดูแล้วก็ lockpick นะผมที่อาจจะลองใช้ดูผมเดา lockpick อาจจะใช้ตรงนั้นได้นะตรงที่เป็นไอ้เรือนเพาะชำนะที่มีห้องของไอ้ชมรมดอกไม้นะผมนั่นเองนะเดี๋ยวลองดูโอเค เอาอ่ะไม้เบสบอลกับตะปูเหมือนเดิมนะโอเคทำมานี้แล้วก็ hairpin นะโอเคกับ paperclip ที่ยัง bug อยู่ดีอ่ะทำอันนี้นะเองนะผมเดี๋ยวว่าไปตรงเรือนเพาะชำนะโอเค control ขวาใช่ไหมโอเค control ขวาอันนี้ กดนี่ใช้ lockpick ได้โอเคโอ้ กดเมนูใหม่นะผมอึ๊บได้ยังได้แล้วโอเคไว้สำหรับเปิดประตูพวกนี้แหละนะผมก็คือใช้ ที่กระดาษที่หาเจอที่ ห้องพักครูแล้วก็ไอตัว ที่หนีบผมที่หาเจอที่ห้องชมรม การละครนี่นะผมก็สามารถทำได้นะผมโอเคแจ่มครับสุดท้ายมาลองดูอันนี้นะผมไม้นี่ดีกว่านะผมกุญแจต้องขโมยหรือเปล่าเนี่ย อ่ะให้ตกใจเล่น ไม่มีอะไรหรอกแกโดนไม้นี่ฟาดไปสักโอเคเนี่ยเลือดออกปะมันเหมือนกับไม่ออกนะใช่ไหมมันไม่มีเลือดนะโอเคโอ้เนี่ยมันเลือดเหมือนเลือดติดที่ไม้ปะ โอเค เป็นไม้เบสบอลที่เหมือนมีแบบฟังก์ชันเพิ่มเติมคือเลือดติดได้นะผมคือเลือดออกในไม้แต่ตัวไอ้นี่มันก็ปกติดี คือตกแต่งผมว่าเนาะมากกว่าหลักๆคืออย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้ช่วยให้แบบว่าเลือดออกกว่าเดิมหรือว่าช่วยให้แบบว่าฆ่าคนตายกว่าเดิมนะผมมันก็ตายอยู่แล้วปกติไม่ได้ช่วยให้ไม่ตายไง หรือว่าอัปเดตหน้าจะอยู่ว่าตีทีเดียวไม่ตายเลยปะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามีผลอะไรหรือเปล่ากว่านี้นะผมด้วยเดี๋ยวผมจะลองนี่ไหม drop ไว้โอเคให้คนเห็น ให้สงสัยดูที่ว่าอันเนี้ยมีเลือดออกเนาะแล้วก็เป็นอาวุธที่ดูอันตรายนะผมเขาจะคิดกันแน่นอนเขาจะเก็บคืนอาจารย์หรือเปล่าหรือว่าเขาจะ ตกใจเรียกตำรวจหรือเปล่าแน่นอนสงสัย อะไรกันแน่เนี่ยวิ่งหนีดีกว่าไว้กลัวแล้ว โอเคบอกอาจารย์เลยป่ะผมว่า สงสัยคืออะไรกันแน่ตกใจหมดเลย บอกว่า sport member นี่นะโอเคคือผมรู้สึกว่าเขายังคิดว่าเป็นอาวุธกีฬาเฉยนะผมไม่ได้คิดว่าเป็นอาวุธที่ร้ายแรงเท่าไหร่โอเคแต่ว่าเห็นเลือดแน่ๆนะผมโอเค เอางี้ไหมผมจะลองไปล้างเลือดดูนะผมจะล้างที่ก๊อกได้เนาะไม่มีอะไรครับล้างได้ปะไม่ได้เหรอเอ๊ะหรือลองล้างก๊อกนี่วะเห็นนะก๊อกน้ำนี่ได้ปะล้างน้ำเนี่ยเขาล้างน้ำเนี่ยโอเค ล้างได้โอเค ล้างด้ามโอเคเรียบร้อยแล้วลองใหม่นะถ้าเกิดว่าไม่เห็นเลือดจะเกิดอะไรขึ้นนะโอเคเขาจะคิดเป็นอาวุธร้ายแรงหรือเปล่านะเพราะตอนนี้มันดูแบบดูเป็นหนังไง คนจะคิดว่ามันแปลกๆเนาะคนจะว่าอันตรายวิ่งหนีเนี่ยหรือเปล่าหรือว่าเก็บไปใช้งานต่อนะผมมองดูมอง โอเคเก็บไว้ใช้งานต่อนะผมไม่ได้มีผลเปลี่ยนไปดีนะผมไม่ได้ว่าของอันตรายเหมือนมีดหรือว่าอื่นนะผมนั่นเองนะถือ เขาถือแบบ โอ้อะไร น่าอายมากเอ้ามีคนตายนะโอเคแต่ไม่เห็นว่าเราทำเนาะ Here we go เนี่ยคือดูแบบชิวๆว่าจะไปนี่คือเขากลับไปจุด <laughs> ไปวางที่เดิมเนี่ยโอเควางแบบเข้าเรียบร้อยแล้วก็ยังวางต่อได้นะผมนั่นเองนะ นี่ไง กลับคืนที่แล้วค่ะนะผมโอเคเรียบร้อยอาจจะลองจบวันแล้วกันนะผมดูว่า อาจารย์จะว่าอะไรเราไหมหรือว่าจะว่าคนที่จับเมื่อกี้คนสุดท้ายนะผมแล้วกันนะ รอยเหลือรอยใครกันแน่นะผมตัวที่โรงเรียนแล้วนะผมตอนนี้ เจอศพอูเอกิยา หาอาวุธไม่เจอเลยเหรอ ล้างระบบที่เดิมนี่คือไม่เจอเลยนะโอเคแจ่มครับ โอเคคือความเนียนนะผมความเนียน เอางี้เดี๋ยวผมดูว่าพรุ่งนี้ <laughs> มีศพคนตายโอเค เดี๋ยวผมจะข้ามวันต่อไปแล้วกันนะผมดูว่าอาวุธที่เราเนี่ยเราคราฟไปเนี่ยไอ้ไม้เบสบอลมีหนามเนี่ยมันจะเหมือนเดิมไหมแบบว่ายังมีหนามอยู่หรือเปล่านะผมที่เราคราฟไปแล้วไง โอเคมาเริ่มตรงนี้เนาะพอดีเลยเดี๋ยวดูซิว่า เป็นไงกันแน่สภาพเอาหายแล้วโล่งโปร่งสบายเหมือนแบบว่ามีคนมาถอนให้นะผมซึ่งแง่ของหลักเหตุและผลแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเค <laughs> แต่นั่นแหละไม่เป็นไรเอาตรงท้ายเดี๋ยวผมคิดอย่างหนึ่งได้พอดีนะผมอยากลองดูว่าถ้าเกิดเรา เอาเศษแก้วนั่นแหละทำไอ้ไม้ไอติมนะผมหมายถึงนะเศษแก้วไม้ไอติมแล้วก็พันแผลเนาะก็คือไปห้องพยาบาลกลับไปที่ ห้องทานข้าวนะโอเคเพื่อเอาไม้ไอติมด้วย มันอยู่ที่นี่เพราะอะไรวะ กินไอติมเสร็จแล้ววางทิ้งไว้เลยอ่ะไม่ชัวร์ว่าตอนเห็นมีดแต่ตัวละครมันจะ ไม่ไปเก็บหรือเปล่าหรือว่าจะคืนที่เดิมหรือเปล่าในนะผมด้วยผมจะเทียบกับไออาวุธอันอื่นแทนนะผมด้วยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเอาผ้าแผลกันนะโอเคอึ๊บเรียบร้อยแล้วทุกอย่างครบแล้วเนาะ เห็นมีดแล้วเดี๋ยวดูซิว่ากลับไปเก็บที่เดิมหรือเปล่านะผมนั่นเอง คนเห็นเต็มเลย <laughs> ตกใจกันหนักมากอ่ะมีดนี่นะบนพื้นด้วยนะอันตรายมากเลย มองสิมองวิเคราะห์วินิจฉัยหยิบไม่หยิบ วิ่งหนีโอเค วิ่งหนีเลยเหรอ เดี๋ยวนะในกรณีมีดคือวิ่งหนีทำว่าแบบว่า ไปแจ้งอาจารย์ปะโอเคเนี่ยอ๋ออาจารย์มาหาปะ ใครทิ้งไว้นี่กันแน่เนี่ยอ๋อ มาด่านะโอเคด่าคนทิ้ง <laughs> อาจารย์เก็บไปบ้านเดี๋ยวสิอาจารย์จะเก็บไหมอ๋อผมเก็บแล้วโอเคอันที่อาวุธที่ร้ายแรงอาจารย์จะใช้ภาชนะในการแบบว่ามาจับไว้เพื่อที่จะ ไม่มีรอยนิ้วมือโอเคเพราะผมคิดวิธีไอ้ที่ผมจะทำไอ้ตัวมีดเนี่ยเอามาทำแบบว่าให้คนเก็บไม่ได้นะผมเดี๋ยวจะลองดูเดี๋ยวเราฆ่าคนแล้วเราล้างมีดนี้นะผมเฉยๆแล้วก็ทิ้งหลักฐานไว้แค่ไอ้ตัวศพกับไอ้ตัวมีดแล้วกันนะโอเคผมจะมีคนรู้ไหมว่าเป็นเรานะผมแล้วกันนะผมจะทำการล้างมีดนะผมด้วย ไว้ที่เกิดเหตุด้วยมาโอเค wash มีด โอเคเดี๋ยวผมต้องการเอามีดไปให้อาจารย์เห็นด้วยแล้วกันนะผมด้วย <laughs> ให้รู้เลยว่านี่อาวุธฆาตกรรมนะอยู่ตรงหน้าห้องเรียนแล้วนี่เองนะผมด้วยมาให้รู้ไปเลย <laughs> จัดจ่าไปเลยมา drop ไว้ข้างหน้านี่แหละอึ๊บหัวเราะให้ด้วย โอเค มีดนะครับเนี่ยมีดโอเคออกมาเห็นเลยครับผมต่างมองไม่เห็นชัดเจนนั้นเนี่ยได้โปรดหยิบไปเถอะครับโอ้ฆาตกรรมเก็บไปเรียบร้อยปึ๊บมาเข้ามือ โอเคแล้วก็วิ่งบนกลับไปที่เป้าหมาย กลับไปที่ต้นนี้ทิ้งดอกไว้แบบว่าเนียนๆนะผมสองอันคู่กัน <laughs> ใบมีดคู่นะผมแบบว่าดูดีสบายๆโอเคนี้ก็เหลือแค่ให้คนนั้นเห็นแล้วก็เดี๋ยวดูว่า จับได้ไหมนะผม <laughs> ถ่ายเก็บไว้เลยมา ตรวจมาถึงโรงเรียนแล้วเจอศพโฮโรดา ไม่รู้โอเคจริงๆคือถ้าเราแค่ล้างแล้วปล่อยทิ้งไว้อะให้คนมาเห็นหยิบไว้จบนะผม <laughs> ง่าย วิธีการวุธใหม่โดยไม่ต้องเผาไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะผมแค่ล้างเสร็จแล้ววางไว้เฉยๆ <laughs> ไม่มีใครจับร่องรอยได้นะผมแอบซ่อนอยู่ในกล่องไหนๆก็ว่าไปได้หมดเลยทุกอย่างนั่นเองนะผม โอเคนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดของวันนี้นะผมที่เราพูดถึงกันได้ในรอบนี้ ก็เราอัปเดตหน้า10ตัวใจแล้วกันนะผมจะมาเมื่อไหร่กันแน่จะมี อะไรเล่นกันบ้างในอัปเดตหน้านะผมแล้วกันนะวันนี้แค่นี้แหละสำหรับเกม yandere simulator นะผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย